เอาล่ะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับอยู่กับผมจอร์จในช่องจอร์จยอดนักปั่น X.1 นะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปเพื่อนก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาครับวันนี้ผมเล่นเกม Big Bass Splash นะครับของค่าย Pragmatic Play นะครับเพื่อนครับเกมนี้มันไม่สามารถซื้อ Free Spin เอ้ยซื้อ Free Spin ได้พูดผิดนะเอามาที่ ห้าหมื่น นะครับเพื่อนครับเพื่อนอยากเห็นอะไรมันๆไหมครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เพื่อนรับชมแบบมันๆนะครับโดยที่ไม้แรกผมจัดไปที่ สี่หมื่น เรามาที่ ห้าหมื่น มาผมซื้อไปเลย สี่หมื่น Big Bass Splash กด Splash หน่อยเพื่อน มาจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อนครับซื้อไปที่ สี่หมื่นสอง มันจะได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้เกี่ยวเกี่ยวบูทมาเพื่อนเกี่ยวบูทอุ้ยจะให้เกี่ยวบูทเกี่ยวปลามาได้สอง free spin เอาบูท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  <chuckles> เอาบูทให้จริงด้วยนะถ้าเอาบูทมันก็ไม่ได้อะไรนะถ้าเกี่ยวโดนปลามันก็จะได้เป็นแบบเอ่อ option เสริมนะครับเนี่ยอันนี้ได้ option สอง free spin มานะแต่ผมอยากได้นี่มากเลย option level สองเลยอะให้มันจบๆอะไม่ต้องมารอลุ้นชาวประมงนะครับนี่เราต้องมารอลุ้นชาวประมงต้องได้สี่ตัวนะมันถึงจะอัพไปคูณสองให้นะครับซึ่งตอนนี้คือสองหมุนที่เราได้มาแม่งเงียบกริบเลยโอ้โฮเพื่อนโอ้ยวะเนี่ยโอ้โฮเราซื้อไปที่ สี่หมื่น ด้วยอะแม่งเสี่ยวจัดเลยอะเจ๊งมาทำไงวะเนี่ยแม่ง สี่หมื่น กว่าเลยนะเนี่ยโอ้โฮทำอะไรลงไปเนี่ยค่อยๆเล่นนะครับเพื่อนครับอย่าไปเล่นเหมือนผมนะครับคนบ้าครับเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยเหลืออีกสองตัวเหลืออีกห้าหมุนมีโอกาสไหมได้ไหมพอได้ไหมเพื่อนมามาหน่อยโอ้โฮจบแล้วเฮ้ยซื้อที่มือ สี่หมื่น เลยนะเว้ยโอ้โฮแม่งเออๆมึงดึงมาเพื่อนเออๆมึงดึงมาหน่อยโอ้โฮเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะโอ้โฮสาธุเพียงอีกตัวเดียวกับอีกหนึ่งหมุนเอาแล้วมึงไม่อยากดูเลยจะขอมีไหมโอ้โฮเรียบร้อยเป็นคาราเบล สี่หมื่น ผมบินแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โฮบินอื้อฮือเออเนี่ยมึงทำไมมึงไม่มาเมื่อกี้วะโอ้โฮโอ้โฮแล้วมึงมารัวเลยเมื่อกี้ สี่หมื่น ก็มีซื้อที่ หมื่นห้าพัน ดูมันมารัวเลยครับได้ทั้งตะขอได้ทั้ง level สองไม้ สี่หมื่น เมื่อกี้มึงมึงแดกเกลี้ยงเลยนะเพื่อนนะโอเค level สองกับตะขอพี่ครับดูกันว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยผมจะได้คืนไหม ห้าหมื่น เนี่ย สวย สวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวย mega win มาดิมึง เอาคืนรอบเมื่อกี้ครับเพื่อนครับโดนไปประมาณสี่หมื่นนะฮะ โอ้ยมาดีจัดเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้น สี่พันห้า มีลุ้นแตกหนักได้นะ คูณสามน่าจะได้ไหม โอ้ยเรามีตะขอด้วยไงประเด็นอะ ตะขอเกี่ยวก็ได้อัพเวลอะครับ จบ อันนี้การันตีแล้วว่าเราได้เข้าคูณสาม epic win มาดิ โอ้ยดอกนี้ได้หมื่นหกครับเพื่อนครับ หมื่นหกห้าร้อย เออ โหดีนะไม้นี้ดีนะ หมื่นห้า แต่ถ้ามาไม้สี่หมื่นนี่ไม่อยากจะคิดเลยเพื่อนครับว่ามันจะฟินแค่ไหน มันจะแตกหนักแค่ไหนอะ อุ๊ยแต่รอบนี้สวยแล้วครับ epic win มาได้หมื่นหกห้าร้อย เหลืออีกตั้งสี่หมุน บวกกับตะขอยังไงก็ได้ไปต่อครับ อ้าวดิ โอ้โหแต่จบว่ะ เฮ้ย มีสิทธิ์ได้ลุ้นคูณสิบนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป พันแปดครับเพื่อนครับ มาฮะ มีสิทธิ์ได้ลุ้นคูณสิบนะ ผมพูดจริง เอาว่ะ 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 มีเรื่องแล้วไง มีเรื่องแล้วไง โอเค มีสิทธิ์ได้ลุ้นคูณสิบ ตอนนี้เป็นคูณสาม แต่มันน่าจะยากอยู่ครับ เพราะว่าคูณสิบนี่เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะฮะ ได้นี่ก็คือดวงดีคนนึงอะ แต่เราเอามาที่ห้าหมื่นนะตอนนี้ยังไม่ได้ทุนคืนหรอกครับ แต่ก็โอเค โอเคขึ้นมาหน่อย เนี่ยฮะ มันไม่ค่อยมาครับ ถ้าจะไปคูณสิบอะ ยากครับเพื่อนๆ สักครู่นะครับ เฮ้ย อุ๊ย ถ้าได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ยังยากอยู่ดี ยากอยู่ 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 อุ๊ย ตรงนี้ได้ สามพันครับ สามหมื่นสาม โอเค ก็ยังโดนอยู่ดีอะ สามหมื่นมา สู้ต่อครับ สามหมื่น แตกนี่ผมเลิกแล้วนะ ผมไม่เล่นแล้วนะ เฮ้ย ได้ชาวประมงเพิ่ม เอาว่ะ อีกตัวหนึ่งไปปลาสวยๆ สวยครับ ขอเลยระเบิดเพิ่มสวย อีกสักตัวได้ไหม มีใครเคยได้เต็มบ้าง อุ้ย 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 บวกปลาเพิ่มด้วย เลเวลสองไป โอ้โห บวกสอง free spin จะบอกนะว่าแม่งเต็ม โอ้ย ขาดเลเวลสองว่ะ ถ้าเลเวลสองมานี่ โอ้โห เพื่อนครับ ฟิวเจอร์เราได้โคตรแน่นนะ โอ้โห ดูดิ แน่นแพ็คอะ โอ้โห ถ้ารอบนี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะว่าไง แล้วดูดิ แม่ง ออปชั่นเสริมเพียบเลยครับ โอ้โห ดอกนี้น่าได้ว่ะ มีปลาตัวใหญ่อะไรตั้งเยอะ ชาวประมงแม่งไม่ลงเลย ถ้าเจ๊งนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ จริง โอ้โห แล้วมากินปลาตัวแบบเล็กๆไง ปลาตัวใหญ่เยอะๆนี่ไม่กินนะเพื่อนนะ โอ้โห เนี่ยตัวเจ็ดพันห้าเนี่ยเพื่อน ตัวเบ้มๆเนี่ย ไม่มาวะ ไอชาวประมง โอ้โห แล้วมากินปลาซิวปลาสร้อยมึง โคตรอยู่เป็น อยู่เป็นจัดนี่กินตัวละหกร้อยเลยนะ ความเก๋าอะ แม่งโคตรเก๋าอะ โอเคครับ ได้ไปต่อคูณสองนะฮะ ขออีกสักตัวไป ประมงเหลืออีกสองหมุน เออ สวย พันห้า สามพัน หกพัน หวานเจี๊ยบมึง ดอกนี้สวยครับเพื่อนครับ ได้มาที่ห้าพันนะ เอาดิ มีลุ้นนะฮะ จัดไป พิเศษ สิบสอง free spin ตอนนี้เป็นคูณสองแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ หมื่นห้าพัน เพื่อนปลาตัวเบ้มจัดเลยมึงไม่กินวะ ไม่ตรงไม่ตกไปตกปลาซิวปลาสร้อย เนี่ย โอ้โห ปลาตัวเยอะๆ ทำไมนายไม่กินอ่ะเพื่อน นายไปอยู่ไหนหมดอ่ะ ทำไมนายชอบกินปลาเล็กวะ นายไม่กินปลาใหญ่วะเพื่อน โอ้โห แล้วนายเงียบหายไปยาวเลยอ่ะ โอ้โห เพื่อนแล้วนายมาเกลือใส่เราอ่ะ แม่ง ออปชั่นโคตรเยอะด้านซ้ายอ่ะ โอ้โหดิ นายกินแต่ปลาซิวปลาสร้อยอ่ะเพื่อน แม่ง พา พาเครียดเลยว่ะ ปลาตัวหมื่นห้านายไม่กินวะ เนี่ย มึง มึงไปอยู่ไหนมาเพื่อน โอ้โห โอ้เธอ เจ็บจี๊ด หมดตัวแล้วฮะ ผมไม่เล่นแล้ว ผมเซ็งฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อน บ๊ายบาย